สวัสดีครับ อยู่กับช่อง fun volleyball กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งกับช่อง fun volleyball ครับ จบไปแล้วนะครับ ล่าสุดเลยวอลเลย์บอลหญิง VNL สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สนาม สอง นัดแรกของสาวไทยเรานะครับที่มาเก๊า โดยในนัดล่าสุดนี้นะครับ ไทยเราก็เจอกับทีมชาติที่ถือว่าหินมากๆ อย่างโดมินิกันนะครับ ทีมแกร่งจากอเมริกาเหนือ ผลการแข่งขันนะครับก็เป็นทางไทยเราครับ สามารถเอาชนะโดมินิกันไปได้อย่างสุดมัน และก็ยอดเยี่ยมสูสีมากๆเลยนะครับสามต่อหนึ่งเซตโห คือทำเอาหลายคนนี่คาดไม่ถึงเลยนะครับ เพราะว่าผลงานของไทยเราเนี่ยในสนามแรกนี่ไม่ค่อยดีนะครับทำเอาแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยนี่คืออึ้งไปตามๆกันเลยครับในแมตช์แรกในสนามสองนะครับสุดยอด โดยไทยเรานะครับเอาชนะโดมินิกันไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตด้วยสกอร์จะตามนี้เลยครับ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อสิบเจ็ด และก็ ยี่สิบหกต่อยี่สิบสี่ นะครับทำเอาใจเกือบวายเลยนะครับในเซตที่ สี่ สุดยอดมากๆ ก่อนที่เราจะไปดูตารางคะแนนแล้วก็อันดับโลกล่าสุดในตอนนี้นะครับหลังจากที่ไทยเราเอาชนะโดมินิกันไปได้ สามต่อหนึ่ง เนี่ยเรามาดูคนที่ top score หลักของแมตช์นี้กันก่อนนะครับกันหน่อยครับก็จะเป็นตามนี้เลยครับโหโหสำหรับทีมชาติไทยเราก็เป็นทางหัตถยานนะครับทำไปคนเดียว สิบเจ็ด แต้มเลยครับโอ้โหเก่งมากตบ สิบสาม บล็อก สอง และก็เสิร์ฟ สอง นะครับตามมาก็เป็นทางวิภาวีสีทองทำไป สิบหก นะครับ ตบ สิบห้า และก็บล็อก หนึ่ง ทัดดาวกัปตันทีมนะครับทำไป สิบสี่ ตบ สิบสอง บล็อก หนึ่ง เสิร์ฟ หนึ่ง ครับ พิมพิชยา สิบสอง ชาชูออน สิบเอ็ด ธนชา สอง และก็ณัฐนิชานะครับตัวเซตทำไป หนึ่ง แต้มนะครับส่วนทางโดมินิกันก็เป็นคนนี้เลยครับกอนซาเลสปีหลังถนัดซ้ายของเขานะครับทำไป ยี่สิบ แต้มเยอะสุดในแมตช์นี้เลยนะครับต่อมาก็เป็นทางอิซาเบลครับทำไป สิบแปด แต้มมาร์ติเนสนะครับ เอ็ม บี ของเขาทำไป สิบสอง นะครับจะเป็นตามนี้เลยมาเต้กัปตันทีมก็ตัวเซตนะครับทำไป หนึ่ง แต้มครับอ่ะคือต้องบอกเลยว่าสุดมันมากๆเลยนะครับในแมตช์นี้ก็ในแมตช์นี้ไทยเราบล็อกโดมินิกันไป ห้า แต้มนะครับส่วนโดมินิกันบล็อกไทยเราไปได้ สี่ แต้มนะครับเสิร์ฟไทยเราเสิร์ฟ ace ไป สี่ นะครับส่วนโดมินิกันเสิร์ฟ ace ไป ห้า ครับจะเป็นตามนี้เลยนะครับคือต้องบอกว่าแมตช์นี้ไทยเราเล่นได้ดีมากๆเล่นด้วยความมี fighter นะครับไม่กดดันเลยฟอร์มออกมาดีก็ต้องชื่นชมทุกคนเลยนะครับอย่างบอลเร็วของไทยเรานะครับทั้งสองคนนี่คือมามากเลยนะครับในแมตช์นี้ทำแต้มได้รัวๆเลยนะครับทั้งไหลหลังตบสั้นหน้าสุดยอดมากๆทั้งแนนทั้งเตยเลยนะครับส่วนด้านวิภาวีกับชัชชุออนเนี่ยหัวเสาก็ช่วยเกมรับได้ดีนะครับทั้งบอลแรกแล้วก็เกมรุกส่วนที่ต้องชื่นชมมากๆคนหนึ่งเลยก็คือนุกนิกนะครับตัวเซตของเรานั่นเองคือกล้าจ่ายบอลนะครับคือจ่ายบอลรัวๆเลยคือไม่กลัวโดมินิกันเลยนะครับสุดยอดมากๆแมตช์นี้คือโดยรวมคือเก่งมากๆสำหรับสาวไทยเรานะครับแล้วก็เชื่อว่าในนัดถัดไปจะเจอกับฝรั่งเศสเนี่ยก็จะยังคงรักษาฟอร์มดีๆแบบนี้ได้อีกนะครับก็สู้ๆนะครับสำหรับอันดับโลกล่าสุดในตอนนี้ก็จะเป็นตามนี้เลยครับของวอลเลย์บอลหญิงโหอัปเดตมาใหม่ๆล่าสุดเลยนะครับอันดับหนึ่งตอนนี้เป็นทีมชาติตุรกีนะครับมี สาม ร้อยแปดสิบ แต้มครับ โอ้โห สุดยอดมากๆ ตุรกีนี่คือรั้งอันดับหนึ่งในตอนนี้เนาะ อันดับสองเป็นบราซิลของกาบี้กิมาเรสนะครับ ก็มี สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แต้มครับ ก็คือชนะรวดเลยนะครับสำหรับบราซิลในสนามแรกใน วี เอ็น แอล ปีนี้สุดยอดครับ อันดับสามเป็นโปแลนด์ครับ มี สามร้อยห้าสิบหก โปแลนด์ก็อยู่อันดับหนึ่งของตาราง วี เอ็น แอล ล่าสุดในตอนนี้ในปีนี้นะฮะ สี่เป็น ยู เอส เอ หรือว่าสหรัฐอเมริกามี สามร้อยห้าสิบเอ็ด ห้าเป็นอิตาลี สามร้อยสี่สิบสาม นะครับ อิตาลีล่าสุดก็เรียกตัวเต็งกลับมาแล้วนะครับ อย่างอีโกนูลุย วี เอ็น แอล สนามสองที่มาเก๊าครับ ก็มีบิ๊กแมตช์นะครับ จะเจอกับทีมชาติจีนอย่างจูถิง ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ต้องเป็นแมตช์ที่มันมากๆครับ อันดับหกเป็นจีนครับ มี สามร้อยสามสิบเจ็ด ก็ comeback แล้วนะครับ สำหรับจูถิงในสนามสองครับ รอลุ้นกับอิตาลีนะครับ ก็คงเป็นคู่ที่แบบสุดมันมากๆใน อ่า วี เอ็น แอล สนามสองที่มาเก๊านะครับ อ่ะ อันดับเจ็ดเป็นเซอร์เบียครับ มี สามร้อยยี่สิบแปด ก็ตกลงมาแล้วนะครับ สำหรับเซอร์เบีย เพราะว่าทางเดียนาบอสโควิดก็ไม่ได้มานะครับใน วี เอ็น แอล เนาะ ส่วนใหญ่โค้ชโกยเดตินี่คือใช้ผู้เล่น อ่า สำรองแล้วก็ผู้เล่นตัวใหม่ๆนะครับ คิดว่าน่าจะพักบอสโควิดไว้สู้กับ อ่า โอลิมปิกนะครับที่ปารีส อ่ะ อันดับแปดเป็นญี่ปุ่นนะครับ Japan มี สามร้อยสิบสี่ แต้มครับ ญี่ปุ่นนี่ก็ถือว่ามาแรงมากๆในตอนนี้นะครับ เกมรับนี่คือเหนียวมาก เก้าเป็นแคนาดาครับ มี สองร้อยเก้าสิบ แคนาดาก็ถือว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่ อ่า กำลังลุ้นได้ตั๋วโอลิมปิกนะครับ กับเนเธอร์แลนด์ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงก็คิดว่าแคนาดาน่าจะได้นะครับ ก็สู้ๆครับ เพราะว่า เอ่อ นักกีฬาแล้วก็โค้ชเนี่ยพัฒนาเร็วมากๆเลยนะครับ ต้องชื่นชม อันดับสิบเป็นเนเธอร์แลนด์ครับ มี สองร้อยแปดสิบหก แต้ม สิบเอ็ด โดมินิกันนะครับ มี สองร้อยแปดสิบหก เหมือนกันครับ โดมินิกันล่าสุดแพ้ไทยนะครับ คะแนนลดลงไป สิบสองจุดเจ็ด คะแนนเลยนะครับ โอ้โห คือไม่อยากเชื่อเลยนะครับว่าจะแพ้ไทย แต่ว่าก็ไทยเราเล่นดีมากๆเลยนะครับ อันดับที่ สิบสอง เป็นเยอรมนีครับ มี สองร้อยยี่สิบสาม และก็มาถึงอันดับที่ สิบสาม ก็เป็นทีมชาติไทยเรานั่นเองนะครับ มี สองร้อยสิบสอง แต้มครับ สุดยอดมากๆ หลังจากเอาชนะโดมินิกันไป สามต่อหนึ่ง เซตอย่างสุดมันมากๆเนี่ยนะฮะ ก็คะแนนเพิ่มขึ้น สิบสองจุดเจ็ด คะแนนครับ โห มาแล้วนะครับ ก็คือขึ้นมาแล้วนะฮะ ก่อนหน้านี้ก็คือ อ่า แพ้เกาหลีใต้เนาะ แล้วก็ตกลงมาอันดับที่ สิบสี่ แต่ว่าตอนนี้เอาชนะโดมินิกันคะแนนก็เพิ่มขึ้น สิบสอง คะแนนครับ สามารถแซงเบลเยียมกลับมาแล้วเนาะ อยู่อันดับที่ สิบสาม ของโลกครับ ต่อไปอันดับที่ สิบสี่ เป็นเบลเยียมมี สองร้อยสาม คะแนน สิบห้า เป็นฝรั่งเศสนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ฝรั่งเศสนี่ก็ต้องเจอกับทีมชาติไทยเรานะครับ ในนัดถัดไปเนาะ ก็รอดูกันนะครับ สิบหก เป็นเปอร์โตริโกมี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สิบเจ็ด เป็นเช็ก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สิบแปด อาร์เจนตินา หนึ่งร้อยเจ็ด สิบเจ็ด สิบเก้า ยูเครนนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ยี่สิบ เป็นเคนยานะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสอง บัลแกเรียอยู่อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ มี หนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ ส่วนทางเกาหลีใต้อยู่อันดับที่ สามสิบเจ็ด นะครับ มี หนึ่งร้อยสี่ คะแนน หลังจากล่าสุดเอาชนะไทยเราไปนะครับ ในสนามแรกเนี่ย สามต่อหนึ่ง เซต ก็เพิ่มขึ้น สิบสาม คะแนนเลยนะครับ อืม ก็เยอะมากเลยนะครับ สามสิบแปด ก็เป็นเวียดนามนะครับ คือตามจี้ตูดเกาหลีใต้มาติดๆเลยนะครับ สำหรับเวียดนามมี หนึ่งร้อยสาม คะแนนเนาะ จะเป็นตามนี้เลยนะครับ อ่ะ ครับ สรุปอีกทีนะครับ ก็วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเราตอนนี้หลังจากเอาชนะโดมินิกันไป สามต่อหนึ่ง เซต อยู่อันดับที่ สิบสาม ของโลกนะครับ แซงเบลเยียมมาแล้ว คะแนนพุ่งขึ้นมาสะสมที่ สองร้อยสิบสอง คะแนนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ